ตาที่สามคืออะไรนะคะ มีความสำคัญอย่างไรบ้าง ถ้าเกิดว่าเราตาที่สามเปิดนะคะ เราสามารถเห็นผีเห็นวิญญาณได้จริงๆไหม คลิปนี้เอ็มจะมาไขข้อสงสัยให้ทุกคนได้ทราบกันค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Your Beloved Witch นะคะ กับเอมนักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ ที่ในคลิปนี้เราอาจจะออกนอกธีมโหราศาสตร์นิดนึง แต่เราจะมาคุยกันในเรื่องของ spirituality ก็คือเรื่องของจิตวิญญาณค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ เอมได้ยกประเด็นก็คือเรื่องของตาที่สามนะคะ หรือที่เรารู้จักกันในนามว่า Third Eye นะคะ มาเล่าให้ทุกคนฟังว่าเขาคืออะไรนะคะ แล้วก็เขามีความหมายอย่างไรบ้าง ถ้าเกิดว่าเราเปิดแล้วเนี่ยเราจะเห็นผีวิญญาณได้จริงๆไหมและวิธีการที่ทำให้เขาเปิดอ่ะมันสามารถทำยังไงได้บ้างนะคะ โดยเริ่มแรกก่อนเลยค่ะ ตาที่สามนะคะ หรือ Third Eye chakra คือจักระนะคะหนึ่งในเจ็ดจักระหลักนะคะของร่างกายเรา โดยตำแหน่งของเขานะคะจะอยู่บริเวณกลางหน้าผากตรงนี้นะคะ ซึ่งมันจะไปเกี่ยวข้องกับต่อมนะคะ ที่เรียกว่า pineal gland นะคะ ที่อยู่กลางสมองของเราค่ะ โดยเหตุผลนะคะที่ตาที่สามของเราอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เป็นหว่างตาเรา เพราะว่าตรง pineal gland ของเราเนี่ยนะคะ ต่อมตัวนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราโทษทีนะคะ เจาะตรงนี้เข้าไปเนาะ แล้วตรงนี้ลงมาที่กลางกระหม่อมนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า crown chakra เนี่ย ตรงกลางค่ะที่มาเจอกันตรงนั้นแหละคือ pineal gland นะคะ ซึ่งเป็นจุดที่เป็นจุดหลักของตัวตาที่สามนั่นเอง ซึ่งเขานะคะอยู่ที่ pineal gland ค่ะ มันคือจุดที่เรานะคะหาตรงกลางระหว่างตัว third eye ค่ะ แล้วก็จุด crown chakra ค่ะ มันเจอกันตรงกลางตรงนั้นนะคะ จะเป็นจุดที่เป็น pineal gland ก็คือจุดที่เราเรียกกันว่า third eye นั่นเองค่ะ โดย third eye นะคะจะทำหน้าที่รับผิดชอบนะคะ เกี่ยวข้องกับความยุติธรรมค่ะ เกี่ยวข้องกับการที่เรามีสายตาที่ดีนะคะ สายตาที่ดีของเอมนะคะ หมายถึงการที่เราสามารถมองโลกจากมุมกว้างนะคะ สามารถเข้าใจโลกได้ง่ายขึ้น สามารถเห็นอะไรต่างๆ แล้วเข้าใจได้ด้วยตัวเองนะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องได้รับคำอธิบายใดๆ หรือการที่เปิด third eye แล้วนะคะ อาจจะทำให้บางคนค่ะ สามารถเห็นอดีต เห็นอนาคตนะคะ หรืออาจจะทำให้เรื่องของผีวิญญาณนะคะ เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเห็นได้ด้วย แต่ทีนี้ค่ะ ทุกคนก็ไม่ต้องกลัวไปว่าถ้าเกิดเปิดตาที่สามแล้วแล้วเห็นผีไม่อยากเปิดเลยอย่างเงี้ยปิดไปเลยได้ไหมคะคุณเอมอะไรเงี้ยเนาะจริงๆแล้วนะคะเอมอยากจะบอกว่าการเปิดตาที่สามเนี่ยมัน benefit กับทุกคนมากกว่าที่คิดไว้เนาะเพราะมันจะทำให้เราเข้าใจโลกได้มากขึ้น มันทำให้เรามี intuition มากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เราเข้าใจเรื่องราวต่างๆ รอบตัวเรามากขึ้น อย่างเช่นว่าการที่มีคนคนนี้เข้ามาในชีวิตเราอะเราจะรู้ได้เลยว่าคนคนนี้อ่ะโอเค มาแล้วแบบเนี้ยนะไม่ได้มากันดีแน่ๆเลยหรือแบบนี้มาแล้วเรารู้เลยว่าโอเคเขาต้องการความช่วยเหลือนะเขารู้สึกยังไงเขาเป็นยังไง หรือการที่เขาเล่าเรื่องอะไรต่างๆ ให้เราฟังเนาะเรารู้สึกเราเห็นภาพตามแล้วโอ้สิ่งที่เขาเจอมามันทำให้เขาเจ็บปวดแบบนี้นะมันทำให้เขารู้สึกดีแบบนี้นะทำให้เขา happy แบบนี้เพราะฉะนั้นมันจะเป็นจุดที่เกี่ยวข้องกับ empathy ด้วยนะคะเพราะว่า third eye เนี่ยวิธีการทำงานเขามันต้องเชื่อมกับ heart chakra เนาะก็คือเกี่ยวข้องกับ empathy นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ third eye เปิดเนี่ยจริงมันมี benefit เยอะมากๆแต่ถ้าเกิดว่ามันเปิดแล้วเนี่ยมันทำให้เราเห็นผีเห็นวิญญาณเนี่ยค่ะอย่างหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่สามารถปกป้องพลังงานของเราได้เต็มที่หรืออาจจะเกิดจากการที่ heart chakra ของเรานะคะมีปัญหานั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเอมนะคะจะมาพูดในเรื่องของ heart chakra เพิ่มเติมนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากทราบเรื่อง heart chakra มากขึ้นเนาะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะให้ได้รับการเรียกร้องมาเยอะเอมจะทำคลิปที่เป็น heart chakra แยกไว้ให้เพราะว่าตัวนี้สำคัญมากๆเหมือนกันในเรื่องของการปกป้องพลังงานเนาะในเรื่องของความรักนะคะแล้วก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเจ็บปวดด้วยจุดที่มนุษย์ส่วนใหญ่จะต้อง heal อะค่ะก็เลยจะมาจากจุดของตัว heart chakra นี่แหละซึ่งอย่างที่บอกไปค่ะพอ heart chakra เนาะมันเชื่อมกันกับ third eye ค่ะมันก็เลยทำให้ถ้าเกิดว่าบางคนแล้วเนี่ยเรามีความเจ็บปวดในใจเรามีความกลัวนะคะก็อาจจะทำให้ third eye ของเราอะค่ะมันเห็นแต่สิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวดเห็นแต่ความเจ็บปวดหรือว่าเห็นแต่ความกลัวได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วนะคะการที่จะเปิด third eye ได้เนี่ยเอมเลยต้องเน้นย้ำกับทุกคนเลยค่ะว่าจะต้องทำให้จักระข้างล่างของเรานะคะตั้งแต่ root sacral solar plexus heart แล้วก็ throat นะคะทำงานได้อย่าง balance มากๆก่อนเนาะอาจจะไม่ต้องถึงขั้น balance เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ให้เขาทำงานได้อย่างดีนะคะอย่างน้อยให้เขา flow เนาะมันจะทำให้ตาที่สามของเราเมื่อเปิดแล้วเราก็จะไม่เห็นสิ่งน่ากลัวแล้วเราก็จะไม่เห็นในสิ่งที่เราไม่ต้องการเห็นนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะวิธีการที่สามารถลองไปฝึกปฏิบัติกันได้มันมีอย่างไรบ้างนะคะนอกจากการที่ทำให้จักระอื่นๆเนี่ยตั้งแต่ root ขึ้นมามันดีขึ้นแล้วนะคะก็คือเหมือนเราต้องไปไล่จากข้างล่างเลยเนาะอันนี้จะเป็นวิธีที่เอ็มอยากจะแนะนำทุกคนที่สุดนะคะแต่อีกวิธีหนึ่งค่ะที่สามารถทำได้ดีเหมือนกันนะคะก็คืออันดับแรกเลยค่ะคือการที่ทุกคนนะคะนอนเป็นเวลาเนาะการนอนนะคะจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆกับเรื่องของ third eye ค่ะถ้าทุกคนไม่เชื่อเนาะจะสามารถสังเกตได้เลยว่าช่วงไหนก็ตามนะคะที่เรานอนไม่เป็นเวลาหรือว่าเรานอนไม่พอเนี่ยตาเราจริงๆอะค่ะมันก็จะล้ามันก็จะทำให้ third eye ของเรานะคะมันล้าตามไปด้วย intuition เรานะคะ sense ของเราเนี่ยก็จะอ่อนตามไปด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นการเข้านอนเป็นเวลานะคะอันนี้ก็จะสำคัญมากๆเป็นอันดับแรกเลยค่ะอันดับที่สองนะคะคือการนั่งสมาธิค่ะจริงๆแล้วการนั่งสมาธิเนี่ยสามารถช่วยให้จักระนะคะทุกๆจุดสามารถทำงานดีขึ้นได้หมดเลยนะคะตั้งแต่จุด root sacral solar plexus heart นะคะจุด throat ได้ด้วยเหมือนกันเนาะถ้าเกิดว่าใครนะคะที่นั่งสมาธิในการทำเสียงไปด้วยนะคะอย่างเช่นนั่งสมาธิทำเสียงโอมไปด้วยเนาะ throat ก็จะดีขึ้นค่ะรวมถึง third eye ของเราเหมือนกันค่ะที่เป็นพระเอกในคลิปวันนี้นะคะการนั่งสมาธิโดยเฉพาะเพ่งพลังงานไปที่ third eye นะคะก็จะช่วยให้ third eye ของเราทำงานได้ดีขึ้นด้วยอย่างที่สามค่ะที่เอ็มอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองทำกันดูนะคะอาจจะเป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนนะคะได้ละเลยมาบ้างนะคะก็คือการที่เราพยายามมองโลกให้เป็นตรงกลางที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะมันอาจจะฟังดูเอ๊ะมันเกี่ยวยังไงคะคุณเอมกับการที่เรามองโลกเป็นตรงกลางเพราะอย่างที่เอมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นเนาะว่า third eye มันอยู่ตรงกลางค่ะเพราะฉะนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับการ balance นะคะแล้วก็ justice ก็คือเรื่องของความยุติธรรมแล้วก็การเป็นกลางฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันไม่เป็นกลางค่ะมันจะทำให้พลังงานไปทางซ้ายหรือทางขวามากขึ้นแล้วตาที่สามอยู่ตรงกลางเนาะเพราะฉะนั้นเราควรจะสร้าง alignment นะคะพลังงานให้มันอยู่ตรงกลางมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะยกตัวอย่างเช่นเลยนะคะเรื่องของทางการเมืองเนาะ โดยที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าประเทศไทยมันจะมีฝั่งซ้ายฝั่งขวาต่างๆที่ค่อนข้างชัดเจน เอมจะแนะนำนะคะให้ทุกคนนะพยายามมองให้มันเป็นตรงกลางที่สุด ถ้าเกิดว่าเราสามารถเข้าใจทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาได้โดยที่มีการเข้าใจและ empathy ให้กับทั้งสองฝั่งได้เนี่ยเอมบอกได้เลยนะคะว่า third eye ของทุกคนจะเปิดขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์นะคะมันอาจจะฟังดูขัดกับบางคนนะปกติเราพูดเรื่องการเมืองก็จะแบบว่าเป็นเรื่อง topic ที่ sensitive หน่อยแต่ว่าเอมนะคะได้ให้ลองหลายๆคนเนาะได้ลองทำนะคะกับคนที่ได้เรียนกับเอมต่างๆนะคะปรากฏว่า third eye ของแต่ละคนดีขึ้นจริงๆนะคะแล้วก็ตัวเอมเองด้วยเนี่ยเอมจะใช้ practice เนี่ยตลอดเวลาในเรื่องของการที่ว่าเวลาเราเจอปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยแล้วมันมีเรื่องสองฝั่งที่เกิดขึ้นเนาะเอมจะพยายามเข้าใจทั้งสองฝั่งการที่เราเข้าใจทั้งสองฝั่งนะคะแล้วก็เห็นทุกอย่างมันเป็นสีดำหรือเห็นทุกอย่างเป็นตรงกลางได้เนี่ยก็จะทำให้ third eye ของเรานะคะทำงานได้ดีขึ้นและโดนกระตุ้นมากขึ้นอาจจะทำให้เรานะคะมี intuition ที่ดีขึ้นด้วยค่ะและข้อที่สี่นะคะสุดท้ายสำหรับใครก็ตามที่เป็นสายหินคริสตัลนะคะหินที่จะช่วยให้ third eye เปิดได้ดีที่สุดนะคะก็คือไม่พ้นกับหินตัวสีม่วงเลยค่ะเช่นประเภทพวก amethyst นะคะพวก aurorite นะคะหรือว่าหินอะไรก็ตามที่เป็นสีม่วงนะคะจะเป็นสิ่งที่ช่วยในเรื่องของการเปิด third eye ได้มากๆเลยฉะนั้นนะคะก็อาจจะฝากทุกคนเนาะมีสักก้อนสองก้อนนะคะเล็กๆไว้หน่อยนะคะจริงๆราคาของเขาไม่แพงเลยนะตัว amethyst นะคะราคาจะอยู่ที่แบบหลักไม่เกินแบบไม่ไปถึงหลักพันแน่ๆนะคะถ้าเป็นอย่างไซส์เนอนเอ็มซื้อมาโอ้ไม่กี่สิบบาทนะคะเอ็มใช้คำว่าหลักสิบบาทเลยแหละหลักแบบหนึ่งร้อยเลยประมาณนี้เนาะไม่ถึงแบบว่าหลักเลขสองร้อยแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะก็อาจจะมีติดตัวไว้หน่อยเนาะหรือว่าวางไว้ที่หัวเตียงก็ได้นะคะเขาจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้นะคะ third eye ของเราทำงานได้ดีขึ้นด้วยเนาะแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะสีม่วงเนี้ยแล้วก็สีม่วงเนี่ยแหละค่ะเป็นสีของ third eye ด้วยเหตุผลที่เขาเป็นสีของ third eye นะคะเพราะว่าสีม่วงเป็นสีของ mysterious ค่ะสีของสิ่งที่น่าค้นหานะคะอะไรที่มันดูลึกลับเนาะแล้วก็เป็นสีของพลังงานที่เป็นพลังงาน intuition ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยให้ intuition นะคะแล้วก็ third eye ของเราทำงานได้ดีขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ ฉะนั้นนะคะสรุปในคลิปนี้ค่ะ Third Eye นะคะจริงๆแล้วถ้ามันเปิดมันไม่ได้น่ากลัวค่ะและมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเห็นผีเสมอไปเราสามารถสร้างพลังงานปกป้องได้นะคะโดยพลังงานนั้นนะจะเป็นพลังงานของความรักนั่นเองค่ะที่ว่าถ้าเกิดว่า heart chakra เราอะสามารถทำงานได้ดีมันก็จะเป็นสิ่งที่เป็นเหมือนเกราะปกป้องเราค่ะไม่ให้พลังงานที่ไม่ดีหรือว่าสิ่งที่เราไม่อยากเห็นอะเข้ามาให้เราเห็นได้เพราะฉะนั้นการเปิด Third Eye มันเลยจะทำให้อะชีวิตเรา benefit เนาะได้เจอแต่เรื่องดีๆเห็นเรื่องดีๆนะคะสามารถเห็นออร่าคนได้ด้วยเนาะอย่างตัวเอมนะคะเอมจะเป็น third eye เปิดในลักษณะเห็นออร่าที่ว่าเวลามีคนเข้ามาเอมรู้ละโอเคคนนี้เดี๋ยวจะป่วยละคนนี้เดี๋ยวจะไม่สบายแล้วนะคนนี้มีเรื่องที่มันเจ็บหัวใจมากๆเลยนะต้องมีเรื่องอะไรเพิ่งเสียใจมาแน่ๆเลยอะไรแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้น third eye นะคะแต่ละคนก็จะมีวิธีการเปิดไม่เหมือนกันเนาะยังไงเราก็สามารถไปลองฝึกกันได้นะคะหรือว่าใครนะคะอยากจะลองในเรื่องของทางเสียงนะคะอีกอย่างหนึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันเนาะก็คือการทำ sound healing นะคะหรือว่าการฟัง sound bath เนาะซึ่งเดี๋ยวเอมจะแนบลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะว่า sound healing เนี่ยถ้าเกิดว่าฟังในส่วนคลื่นที่เป็นคลื่นของตัว third eye เนี่ยก็จะเข้าไปช่วยกระตุ้นตัว pineal gland แล้วก็ทำให้ third eye เราเปิดขึ้นได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะฉันก็เป็นวิธีการหนึ่งที่น่าสนใจ มากๆค่ะ ยังไงนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะแล้วก็พอให้ insight ได้นะคะ จริงๆ Third Eye มีเรื่องราวละเอียดเยอะกว่านี้มากๆ แต่เอมคิดว่าน่าจะทำในคลิปนี้ทั้งหมดอะคงไม่ทัน ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เอมมาขยายอะไรเพิ่มเติมหรือมี topic อะไรที่น่าสนใจอยากให้เอมทำเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ อย่างถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะคะ กดแชร์กับเอมด้วย แล้วก็ไว้ยังไงเราเจอกันต่อใหม่คลิปหน้าค่ะไงวันนี้สวัสดีค่ะ